ตอนที่ 13
พ่อ อาการกำเริบอีกแล้ว แต่ในห้องนี้ไม่มีน้ำเย็น
นัวนัวพ่อไม่เป็นไร เจ้าไปเล่นเถอะ ไม่ต้องสนใจพ่อ เดี๋ยวพ่อก็หาย ถึงยังไงก็รอดชีวิตมาได้ตั้งหลายปี
หอมจัง ทุกครั้งที่พ่อมีอาการ จะมีกลิ่นดอกไม้หอม น่าแปลกจังเลย นี่มันคือกลิ่นอะไรกันนะ
เจ้ายังเด็กไม่ต้องรู้หรอกนะ ข้ายอมที่จะไม่มีกลิ่นนี้ คัน ร้อน ข้าจะต้องไม่คิดถึงนาง คิดถึงไม่ได้
ทำไมเย่เยียนยังไม่ออกมาอีก ตกลงจะร้องหรือไม่ร้อง
นายท่านทั้งหลาย เย่เยียนไม่ค่อยสบาย คืนนี้ขอเปลี่ยนเป็นคนอื่นขึ้นมาร้องแทนก็แล้วกัน เงินที่จ่ายมาเพื่อชมการแสดงในค่ำคืนนี้ จะคืนให้พวกท่านทั้งหมด วันนี้ไม่เห็นเย่ฉิง ไม่รู้ว่าหายไปไหน อยู่ต่อไปก็ไร้ความหมาย กลับดีกว่า กลับดึกท่านพ่อจะต้องบ่นข้าอีกแน่ๆ ที่ข้าไม่ดูแลสามีทั้งหลาย เอ๊ะ ทำไมถึงมีกลิ่นหอมโชยมา เหมือนว่าเป็นกลิ่นดอกไม้หอม กลิ่นนี้ช่างหอมเหลือเกิน กลิ่นโชยมาจากตรงนั้น ทำไมประตูนี้ลงกลอนจากด้านนอก
ใครน่ะ
อ๋องเหยียน หลี่เทียนหลัว ที่แท้ก็เป็นเสียงเด็กน้อย ทำไมเป็นนาง ทำไมต้องมาเวลานี้ด้วย
ท่านมาหาพ่อข้าใช่ไหม พวกเราถูกขังไว้ข้างในนี้ ตอนนี้พ่อข้าไม่ค่อยสบาย พบท่านไม่ได้
ไม่สบายเหรอ เขาเป็นอะไรล่ะ
หน้าพ่อแดง หายใจหอบ แถมยังมีกลิ่นหอมออกมา
นัวนัวหายใจหอบเหรอ ไม่เป็นไรใช่ไหม
ตอนนี้พ่อข้าไม่สบาย ท่านจะทำอะไร
กลิ่นหอมหมื่นลี้ ทำไมอยู่ๆข้าถึงได้รู้สึกว่าร่างกายร้อนขึ้น อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา อย่ามองข้า มีกระแสอบอุ่นในร่างกายของข้า ดูเหมือนว่าข้าจะกลายเป็นคนใจร้อน